พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไป ในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ sport racing รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Ninja ZX-25R ปี 2020 ซึ่งขณะนี้ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอ teaser คลิปที่ 12 ออกมาเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 13 มีนาคม 2563 หรือเมื่อ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ครับ โดยคลิปชุดนี้เป็นคลิปที่โจนาธานเรีย แชมป์ World Superbike 5 สมัยซ้อน และอเล็กซ์โล teammate คนใหม่ ไปทดสอบขับขี่ Ninja ZX-25R ที่สนามเฮเรสเซอร์กิตประเทศสเปน เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2563 หรือเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานี้ โดยมีชื่อคลิปว่า Screaming Inline 4 Power ก็หมายถึงพลังเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงที่ร้องลั่น ก่อนหน้านี้ก็มีการปล่อยคลิปเสียงเครื่องยนต์นะครับ เป็นเสียงท่อไอเสียดังๆออกมาให้ได้ยินกันไปแล้ว แต่ว่าคราวนี้มีการเผยให้เห็นถึงการวิ่งที่เกียร์ 5 ครับ เกียร์ 5 ของ ZX-25R นั้นทำได้สูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 17,000 รอบต่อนาที บวกนิดๆครับ นี่คือภาพตัวเลขชัดๆนะครับว่าทำได้ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 17,000 รอบต่อนาที และจากจุดนี้ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า top speed ที่ทำได้ของ ZX-25R นั้นจะไม่เกินไปกว่า 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอน ย้ำนะครับว่า top speed ของ ZX-25R นั้นจะไม่เกินไปกว่า 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา ผมเคยบอกไปว่าโอกาสได้เห็นตัวเลข 200 นิดๆ วันนี้คงไม่ถึงครับ ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขความเร็วสูงสุดของ Ninja 400 ก็จะเห็นว่า Ninja 400 นั้นมีความเร็วช่วงปลายที่เหนือกว่าเล็กน้อยครับ ประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ย้อนหลังกลับไปเมื่อวานนี้วันที่ 12 มีนาคม คาวาซากิอินโดนีเซียได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอ teaser เมื่อเวลา 15 นาฬิกา โดยคลิปนี้มีการบ่งบอกถึงปัญหาจากโควิด -19 โรคระบาดจากเชื้อไวรัสที่กำลังมีการเฝ้าระวัง ดังนั้นคาวาซากิอินโดนีเซียจึงได้มีการประกาศเลื่อนแผนการจัดงานคาวาซากิ Bike Week ครั้งที่ 4 ออกไป โดยวันที่ 4 เมษายน 2563 ที่จะมาถึงจะเป็นการเปิดให้จับจอง Ninja ZX-25R ที่โชว์รูมคาวาซากิทั่วประเทศอินโดนีเซียครับ นั่นก็หมายความว่าคาวาซากิอินโดนีเซียนั้นจัดงานแบบ Soft Opening เปิดให้จับจองที่โชว์รูมเพียงอย่างเดียว ส่วนงานใหญ่จะมีการจัดเมื่อไหร่อย่างไรนั้น ไม่ทราบได้ในขณะนี้ครับสำหรับคาวาซากิในเมืองไทยของเรา แนวโน้มการเปิดตัววันที่ 4 เมษายนที่จะมาถึงนี้ คงจะเป็นไปได้ยากเหมือนกัน ถ้าคาวาซากิเมืองไทยจะทำแบบอินโดนีเซียก็ทำได้ เปิดให้จับจองวันที่ 4 เมษายนเป็นต้นไป แต่ว่างานมอเตอร์โชว์ 2020 ที่จะมาถึงก็คือวันที่ 22 เมษายน ถึงวันที่ 3 พฤษภาคมนั้นเป็นงานใหญ่ และห่างไปเพียงแค่ 18 วันเท่านั้น ถ้าพูดถึงความจริงแล้ว การเปิดตัวเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงในครั้งนี้ เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของคาวาซากิในเมืองไทย ต้องมีการจัดงานให้ยิ่งใหญ่สมกับคาวาซากิครับ การเปิดตัววันที่ 4 เมษายน หรือเปิดจับจองที่โชว์รูมคาวาซากิในเมืองไทยนั้น อาจไม่เป็นผลดีต่อคาวาซากิด้วยซ้ำไป เพราะว่ากระแสของตลาดในขณะนี้ทิศทางเป็นลบครับ ทุกคนกำลังเป็นห่วงเรื่องของโควิด -19 ถ้าชะลอออกไปเพียงแค่ 18 วัน ไปเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ 2020 ดูแล้วมีเหตุผลที่สมควรมากกว่า ต้องเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ ประกาศความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของคาวาซากิให้คนได้ทราบกัน เพราะฉะนั้นการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ 2020 วันที่ 22 เมษายน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วในขณะนี้ครับสำหรับราคาค่าตัวของ Ninja ZX-25R ในครั้งนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่ถูกอย่างแน่นอน ใครหลายคนหรือว่าสื่อมวลชนหลายแห่งได้มีการคาดคะเนเรื่องของราคา บางแห่งก็บอกว่าต่ำกว่า 200,000 บาท บางแห่งก็บอกว่า 200,000 บาทต้นๆ เช่น 220,000 บาทประมาณนี้ ผมบอกเลยครับว่า ราคา 220,000 บาทนั้นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าขณะนี้ Ninja 400 มีการปรับราคาขึ้นมาจากเดิม 199,500 บาท เป็น 210,400 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 10,900 บาทครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าราคาของ Ninja 400 ในขณะนี้ 210,400 บาท ถ้าเป็นรุ่น KRT 216,200 บาท รุ่น High Grade ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 226,800 บาท ก็จะเห็นว่าราคาของ Ninja 400 High Grade นั้น แพงเกินกว่า 220,000 บาทก็ไปแล้ว เพราะฉะนั้นราคาของ ZX25R รุ่นใหม่ 4 สูบเรียง มี Upside Down Trellis Frame มี Traction Control Quick Shifter มีดิสเบรกหน้า Radial Mount คันเร่งไฟฟ้า มี Power Mode ทุกอย่างเหนือกว่า Ninja 400 เพราะฉะนั้นจะตั้งราคาต่ำกว่า Ninja 400 High Grade เป็นไปไม่ได้ครับ ผมเองยังมีความคาดหวังอยู่นะครับว่า ราคาที่คาวาซากินั้นจะปรับให้เหมาะสมที่สุดในตลาดณขณะนี้ก็คือ 240,000 ถึง 270,000 บาทประมาณนี้ครับ ถ้าทำได้ผมเชื่อว่ายอดจับจองในงานมอเตอร์โชว์ 2020 ที่จะมาถึงจะร้อนแรงอย่างยิ่ง แต่ถ้าหากว่าปล่อยให้ราคาขึ้นไป เกินกว่า 270,000 บาทแล้วก็ ผมคิดว่าราคาที่เกินกว่านั้นคงทำตลาดได้ยากในเมืองไทย สำหรับช่วงเวลาของการเปิดตัวที่แท้จริงของ ZX-25R ในครั้งนี้ จะเป็นวันที่เท่าไหร่ ระหว่างวันที่ 4 เมษายนกับวันที่ 22 เมษายน มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ